ครับเลยครับพร่ผู้ตุลครับเพ่อแจ้งความครับว่าไอ้สองตัวเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกชายผมครับงั้นนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้จะไปเกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้2ตัวเนี่ยมันมีเรื่องกับลูกชายผมขั้นเลือดตกยางอ่อนเลยเนี่ยลูกบุลภา มันต้องรักการต่อสู้อย่างนี้สิวะโอ้โห oh. มึงเป็นทหารแต่ลูกเป็นกระเทยนี่นะสัตว์จี้ปมมึงเห็นไหมกูอายเขาแค่ไหนอะเอาเป็นว่ามึงกลับไปก่อนทางนี้เดี๋ยวกูเคลียเองไม่ป้ากูกลับได้ยังไงกูไม่แกล้งความเนี่ยลูกชายตัโดนแกเนี่ยโดนทำรายร่างกายเนี่ยรออ,อะไรกัน จะกลับได้กี่โบงครับเคยมึงมีมั่วมากเลยนะ